สวัสดีครับทุกท่าน ช่วงนี้ต้องยอมรับกันเลยนะครับ ว่ารถใหม่ๆ รถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ออกกันมาเพียบเลย และราคาก็ดีด้วยจนรถน้ำมันนี่ต้องตัวสั่นกันเลยทีเดียว และคลิปนี้นะครับก็มีรถ อี วี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวในไทยปลายปีนี้นะครับ นั่นก็คือรถ Changan Deepal S เจ็ด นะครับ เป็นรถ SUV ไฟฟ้าพรีเมียมคอมแพคจาก Changan Automobile นะครับ และหน้าตานะครับก็แทบจะเหมือนซุปเปอร์คาร์กันเลย ประตูไร้กรอบกระจก หลังคาเตี้ย ท้ายลาด สปอร์ตเลย เรียกว่าการออกแบบของรถญี่ปุ่นเนี่ยชิดซ้ายกันไปเลยนะครับ Changan Automobile ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่สำหรับคนไทยนะครับ แต่โดยรูปร่างหน้าตาภายนอกก็โชว์ให้เหลียวมองได้แล้วนะครับ Changan Deepal S เจ็ด จะมีด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่น Standard Range มาด้วยกำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐานทดลองของจีนนะครับ ซี แอล ที ซี อีกรุ่นนั้นก็คือรุ่น Extended Range นะครับ กำลังจะน้อยลงเหลือ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดยังเท่าเดิมนะครับ แต่แบตเตอรี่ความจุเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ วิ่งได้ไกลถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนความเร็วสูงสุดทั้งคู่ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การตกแต่งภายในนะครับ แม้จะเรียบ แต่เน้นรายละเอียดการตกแต่งช่วยให้ดูหรูหรา โดยวัสดุอย่างโครเมียม หนังเย็บลาย diamond cut มีการใช้จอมัลติฟังก์ชันกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับสำหรับควบคุมอุปกรณ์แสดงข้อมูลตลอดจนความบันเทิง และมีจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่แผงบังแดดสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าสำหรับมาตรวัดสำหรับผู้ขับขี่ดิจิตอลนั้นเชยไปแล้วนะครับ เพราะรุ่นนี้ให้มาเป็น เอ อาร์ เอช ยู ดี แสดงผลแบบโฮโลกราฟิกแบบล้ำๆกันไปเลย ทางด้านระบบความปลอดภัยนะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ ซึ่งแทบจะกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์ยุคใหม่ไปแล้วสำหรับราคาของ Changan Deepal S เจ็ด ในจีน เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวนสำหรับรถ Standard Range และราคา สองแสนสองพันเก้าร้อย หยวน ในรุ่น Extended Range หรือคิดเป็นเงินไทยแล้วรุ่นท็อปก็ไม่เกิน หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทนะครับ ดังนั้นนะครับ ราคาเปิดตัวในไทยอาจเริ่มต้นใกล้เคียงกับรถ พี พี วี รวมถึงรถ SUV ไฮบริดขนาดคอมแพคของญี่ปุ่น แต่ดีไซน์เร้าใจกว่าแน่นอน อุปกรณ์เยอะกว่าและขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนด้วย หากใครกำลังหารถ อี วี อยู่ คันนี้อาจจะเพิ่มเป็นตัวเลือกของท่านก็ได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ